ถ้ามีความเข้าใจและเป็นผู้ตรงในเรื่องเหตุกับผลนะคะ ก็จะรู้ได้ค่ะ ถึงหนทางที่เราจะไปสู่ เพราะว่าขณะนี้ทุกคนก็กำลังก้าวไป แล้วแต่ว่าจะไปทางไหน จะไปทางที่ไปสู่นรกนะคะ หรือว่าไปสู่สวรรค์ หรือว่ามาสู่โลกนี้ เพราะว่าถ้าเหตุดี ผลก็ต้องดี ถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะ เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมคะ ถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงความจริงให้เราเห็นถูกต้อง ก็ไม่มีใครสามารถที่จะค่อยๆละอกุศล เพราะเห็นโทษ ต่อให้ใครจะมาบังคับสักเท่าไหร่ก็บังคับใจไม่ได้ ต้องเป็นไปตามการสะสม เพราะฉะนั้นปัญญาเท่านั้นค่ะ ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆนะคะ ปัญญานำไปในกิจทั้งปวง ซึ่งเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ซึ่งจะไม่นำทุกข์โทษภัยมาให้เลย ด้วยเหตุนี้แต่ละคนก็เริ่มที่จะรู้ตามความเป็นจริงนะคะว่าเป็นอนัตตา แม้ว่าใครอยากจะเกิดบนสวรรค์ หรืออยากจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีเกียรติยศชื่อเสียงใดๆก็ตามนะคะ ทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับคุณความดี ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการทุจริต แต่ก็เลิกไม่ได้สำหรับผู้ที่สะสมมามากนะคะ จนกว่าจะมีความเข้าใจถูกในเหตุและผลตามความเป็นจริง